ไอไม่มีอะไรไอซ์
ไม่มา มาลูก
เอาเพลงเร็วก่อนเอาเพลงที่พี่แอนดูก่อน
ถอด ขอถอดของไอซ์ก่อน
อืม
อันนี้คือ sound มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นออก
ครับ
อยากจะได้เป็น
ขอขอขอ
ดู sound ที่มัน มันช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยใครมาแนวเนี้ย <laughs> อยากได้ sound ที่อันใหม่อะไรเงี้ย
ได้ครับพี่
เออ
ได้ครับพี่ดีครับเพื่อน
อืม
ถูกครับถูกครับต้อง
เนี่ย อืม
บวกครึ่งเสียง
บวกเครื่องเสียง
เดี๋ยว
เออใช่ใช่
อ่าจ้ะ
ของเดิมมันของเดิมมัน C sharp minor นะครับ เอาบวกขึ้นมาเลย
ก็เป็น D minor
ดีครับ
เอาคีย์ก่อนแล้วเดี๋ยวสไตล์เพลงเดี๋ยวว่ากันเอาคีย์ก่อนร้องไปก่อน
อะไรอยากจะรู้หรือ
จะมีอะไรอยากจะรู้หรือเปล่าไม่ชอบเดาไม่ชอบเดาให้มันเสียเวลา จะมีอะไรไม่พอใจหรือเปล่าไม่เอาไม่เอารีบบอกกับฉันมา ไม่อยากให้เธอครึ้มไม่อยากให้เธอเฉยขอฉันขอฉันขอฉันขอเลยไม่บอกจะถอดแล้วนะ ถอดหัวใจออกมาดูเปิดให้ฉันได้รู้ฉันจะได้รักษาให้ถอดมันออกเถอะนะ ถอดให้มันหมดใจ สิ่งที่เธอปิดไว้ถอดมันออกสักทีเธอ ฉันจะ
ได้ละคีย์
คีย์ได้ทีนี้ feel อ่ะพี่แบนเล่าเรื่องก่อน
แอนอยากให้มันเป็นแบบ นางแบบไทย ดนตรีมันจะต้องแบบให้ให้เวทีมันร้อนเลยแบบ คือมันจะเป็นเพลงเดียวที่มันเซ็กซี่อ่ะ แล้วก็ตอนเธอมีอะไรอยากจะรู้หรือเปล่า คือตอนนี้ beat มันเป็นอย่างเงี้ยแต่เราเราจะทำให้มันนึกกว่าเออให้มันเป็น
ใช่ได้ได้ครับก็คือเหมือนประมาณแบบว่า
rude boy เลยอ่ะ
อืม
อ่า
เออ feel นั้นอ่ะ มันจะได้หน่วงกับเสียงไอซ์ไงไม่งั้นมันต้องตัดคมอะเนื้อว่าเธอมีอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เขาอะเออ
ใช่ อืม มันคงไป มันมันมันแข็งอืมมันแข็ง
เขาจะได้ร้องเป็นสไตล์เขาได้
คือเขาจะมีทั้งแบบแอร์ทั้งอะไรตอนร้องอ่ะเออ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเอาบรรยากาศดูนะครับ
โอเคครับ
เออลองดู
ออกบรรยากาศ
บรรยากาศก่อนลูก
บรรยากาศ ตอนหลังนี่คือไอ้ท่อนฮุกเนี่ยค่ะมันมันบวกไปอีกครึ่งเสียงใช่ไหมคะที่ครูปุ้มบอก
ใช่ครับ
ถึงไหมถึงเนาะ
ถึงค่ะ
ไม่ถึงก็พูดไปเลยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยเป็น act เยอะแล้วแดนเซอร์ต้องมามาเต็มเลยนะ
อืมใช่ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราตั้งธีมธีมโชว์ไปแล้วอะ ก็คือต้องเอาธีมเป็นตัวนำ
ต้องโชว์โชว์นำ
ต้องธีมนำ
เราเราเอาท่อนเราเอาท่อนท่อนที่มานี่มาขึ้นเลยพี่
ท่าไหนอ่ะ
เนี่ยที่ที่มันเป็นอย่างเงี้ย ตามตาม คือเหมือนแบบว่า นึกนึกอ่า คือเหมือนให้มันมีจังหวะหยุดบ้างเบรกบ้างอะไรเงี้ยพี่
ถูกถูกถูกเพราะเขาจะมีแบบ จังจังหวะจังจังหวะเก็บกับแดน
ร้องเลยนะครับ
จะมีอะไรอยากจะรู้หรือเปล่าไม่ชอบเดาไม่ชอบเดาให้มันเสียเวลา จะมีอะไรไม่พอใจหรือเปล่าไม่เอาไม่เอารีบบอกกับฉันมา ไม่อยากให้เธอครึ้มไม่อยากให้เธอใช้ขอฉันขอฉันขอฉันขอเลยไม่บอกเธอเธอแล้วนะ ถอดหัวใจออกมาดูเปิดให้ฉันได้รู้ฉันจะได้รักษา ถอดมันออกเถอะนะ ถอดให้มันหมดใจ สิ่งที่เธอปิดไว้ถอดมันออกสักทีเธอ
ทีเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะมีแบบยกยก ดนตรีต้องแบบ
ครับ
คือแดนเซอร์จะมายกน้อง
เออ
ก็คือตามตามตามใน
เออ
ในนั้นเลยก็ได้ครับ
interlude มันเท่าเดิมเออช่องมันเท่ากันแต่ว่าขอสีสัน
ครับ ครับ
ให้มันอลังการงานสร้าง
อาจจะใส่พวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้าไปให้มันใหม่ขึ้นก็ได้ครับพี่
ใช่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 
จะเอาส่วนส่วนเดิมมาได้ครับพี่
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
อืมอืม
แล้วไอ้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 ตรงแรกที่ว่าร้องแล้วหยุดเนี่ยไอ้คล่องปากคล่องปากไหมหมายถึงว่าคล่องกับ feel ตัวเองไหมช่วงแรกเลยอะที่ อย่างที่พี่ต้องเล่นเล่นเล่นหยุดหยุดอะเล่นเล่นหยุดหยุดอะหนูคล่องปากคล่องโค้ชตัวเองใช่ไหม
คล่องค่ะ
โอเค
เราเราอยู่ตรงไหนบ้างอะครับ ลองร้องให้พี่ฟัง
ลองร้องลองร้องอีกทีนึงเอา feel ก่อนแล้วพี่ต้องก็จะวิ่งตาม
จะมีอะไรอยากจะรู้หรือเปล่าไม่ชอบเดาไม่ชอบเดาให้มันเสียเวลา จะมีอะไรไม่พอใจหรือเปล่า
ไหม
ไม่เอาไม่เอารีบบอกฉันมา ไม่อยากให้เธอครึ้ม อยากให้เธอฉันขอฉันขอฉันขอเลย ไม่อยากจะถอดแล้วนะ ถอดหัวใจออกมา
เออ
เปิดให้ฉันได้รู้ฉันจะได้รักษา
คือเหมือนยั่วยั่ว
เออ
แบบคือแบบเอาไหมจะถอนแล้วนะอะไรก็ดูแบบมีมีอะไรลึกๆหน่อยอะไรเงี้ย
ได้ได้ครับพี่
โอเค
ประมาณอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม
เออประมาณนี้
นึกออกครับ
เออ
แล้วกูจะได้ใส่แบบคอรัสที่มันดูแบบอีกแบบหนึ่งว่าไอ้หน่อย
ก็ตอนท่อนแรปก็ดนตรีเหมือน
ถ้าแรปดนตรีมาเหมือนเดิมเท่าเดิมแต่เดี๋ยวแรปใหม่
เท่าเดิม
ได้ครับ
อืมอืม แล้วทีนี้ตอนจบ
แต่ว่า จะแรป เป็นเซ็กซี่นะต้องมันจะไม่แบบปัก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 แบบที่เขานึกออกปะ
มันจะไม่ เนื้อหาเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยน
เนื้อหาจะเปลี่ยนวิธีแรปเขาจะใช้เสียงแบบเซ็กซี่หน่อย
เนื้อหาเขาจะเปลี่ยน เออ
ครับ
ไม่งั้นจะแบบ มันจะแง้วแง้วไง
เออ เขาจะแบบมี
ได้ครับพี่ได้ครับ
คือจะแบบมีมีมี กับอะไรบีบจังหวะบ้างเลยบางทีก็ปล่อยยั่วๆอย่างเขาบ้างอ่ะแรปเขาอ่ะจะ
อืม
ได้ได้ครับ
ไม่แบบไม่ใช่ปุ๊บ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 ลงบีทหมดอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
โอเค
แต่ลองดูครับ
ได้ทีนี้บวกหนึ่งลูก อ่า
ไปแล้วนะ
ขอบคุณครับพี่แอน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคุยกัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวโทรหา
คุยกัน
ครับ
เนส
อ่ามาต่อเลย
อัดไว้ด้วยนะ
แหวนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกมา บายมาใครก่อน